สวัสดีครับเอ่อวันนี้วันที่ หก สิงหาครับ ตอนนี้อยู่ที่เอ่อสนามบินดอนเมืองครับกำลังรอขึ้นเครื่องไปเอ่อศรีลังกาครับ ไปที่โคลัมโบ อาทิตย์นี้จะมีเอ่องานแห่พระเขี้ยวแก้วครับที่เมืองแคนดี้ครับ ก็เลยจะไปดูกันครับ ครั้งนี้อยู่กับเอ่อนี่ครับฟิงค์ครับ คนดีคนเดิมแล้วก็น้องต้นครับ import มาจากเวียงจันทน์เลยนะนี่
สวัสดีครับ
อ่าสบายดี flight ครั้งนี้เป็น
ไปดี
flight ประมาณออกจากกรุงเทพประมาณสองทุ่มครับ ก็จะถึงที่โคลัมโบประมาณกี่โมงอะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มฮะก็ไปถึงก็นอนพอดีแล้วก็ค่อยตื่นมาเที่ยวอีกทีพรุ่งนี้
เย้
ตอนนี้ยังไม่ delay ครับ
เนี่ยไม่เคยเห็น instruction unclear อะไรขนาดนี้มาก่อน
ห้ามหันหลังว่ะ
ห้ามหันหลังคนเราก็ต้องไม่คนเราก็ต้องหันหลังอยู่แล้ว
เฮ้ยเยี่ยม อ่ะตอนนี้เอ่อเข้าประเทศศรีลังกาได้แล้วครับ
เย้เย้เย้ในที่สุดก็ถึงเป็นรัก
เป็น ใช่ เป็นตมที่เข้าง่ายที่สุดเลยอะแค่แบบยื่นยื่นอ่าพาสปอร์ตไปแล้วเขาก็มองหน้ามองหน้าแล้วก็ปั๊มไม่ได้ตรวจอะไรเลย
ยื่นอะไร ยื่นอ่า อี ที เอ ให้ไปดี
เออ ใช่ ถือว่าเข้าง่ายมากครับ
ว่าดีแล้ว
เออ
ดีแล้ว
แล้วดีแล้ว
ใช่ใช่
จริงเอ่อศรีลังกาเป็นหนึ่งในประเทศที่อยากมามากๆ เพราะว่าเอ่อเมื่อตอนตอนตอนมหาลัยอ่ะแบบเคยเคยทริปไปอินเดียแล้วแบบว่าตอนนั้นคิดว่าเออเหมือนไปไปตามหารากของวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็คือตอนนั้นไปแบบอินเดียเหนือซึ่งซึ่งถ้าไปอ่านมาก็คือมันไม่ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่สิ่งที่เกี่ยวที่สุดก็คือเอ่อเป็นอินเดียใต้โดยเฉพาะกับศรีลังกาศาสนาพุทธที่ไทยนะครับ ก็คือมาจากศรีลังกาเลยก็คือเป็นลังกาวงศ์นะครับ ตอนนี้เอ่อศรีลังกาก็เป็นประเทศหนึ่งเดียวในเอเชียใต้ที่ยังเป็นศาสนาพุทธแบบเถรวาทคล้ายๆกับของไทยครับ ก็เลยอยากมามากๆ เมื่อกี้เหมือนเอ่อมีความต่างระหว่างศาสนาพุทธที่ไทยกับศาสนาพุทธที่ศรีลังกา โดยประสบการณ์ตรงของเอ่อปิงเองก็คือ ตอนนั้นอะไรนะ คือปิงนั่งอยู่ใช่ไหม แล้วข้างๆต้องเป็นพระ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ชาวชาวศรีลังกา
ใช่
แล้วเธอก็ถามเขาว่าไงนะ
บอกว่า can you sit with women เออเขาก็บอก yes sure เออเขาก็ทำหน้างงแสดงว่าพระที่นี่น่าจะนั่งกับผู้หญิงได้
เออ เออเออแล้วแล้วเป็นไงต่อ
ก็แต่ว่าแอร์คนไทยก็เข้ามาเปลี่ยนที่นั่งให้อยู่ดีเพราะว่าเราก็ชินกับการที่ว่าพระจะต้องไม่นั่งคู่กับผู้หญิงไง
อ๋อเหรออืมเป็นการเอาแว่นของตัวเองไปใส่
เออ
กับเอ่อชาว local หรือเปล่า
ของแอร์นะ <laughs> ไม่ของแอร์
อืม
เอาล่ะถึงละ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ออกมาข้างนอกครับ เดี๋ยวไปหารถต่อ
เออ
รถวันนี้ที่เราจองนะครับเป็นรถที่เราจองมาจากที่ไทยเลยครับ ก็คือเอ่อมีคนขับรถชาวศรีลังกา บริษัทชาวศรีลังกาที่เอ่อรับเงินไทยครับเขารับโอนโอนเงินมาจากไทยแล้วนี่ก็เราก็ได้จองรถคันนี้มา ตอนนี้อยู่โรงแรมแล้วครับ อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ามีนัดกับคนขับรถตอนประมาณแปดโมงครับ จะไปนอกเมืองแบบไกลมากๆประมาณห้าชั่วโมงอ่าก็เดี๋ยววันนี้จบวันแล้วเดี๋ยวไปนอนเอาแรงก่อนแล้วค่อยลุยต่อพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่า Good morning ใช่ครับอ่าวันนี้เอ่ออยู่บนรถแล้วครับอ่าตอนนี้เวลาแปดโมงกำลังเดินทางไปเมืองโปโลนารุวะครับ
Good morning
ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครับจากอ่าเมืองเนกอมโบใช่ไหมที่เป็นเมืองที่มีสนามบินนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับอ่าก็ถือว่าเป็นแบบกิจกรรมหลักของวันนี้เลยก็คือเกิดแก่เจ็บตายบนรถคันนี้
เราก็จะอยู่ที่นี่เอ่อบนรถเนี่ยประมาณสิบชั่วโมงนะคะจนถึงแบบ
ใช่เออก็จะถึงเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นไง วันนี้วันนี้ schedule ค่อนข้าง tight ครับ หยุดพักซื้อขนมของว่างกินนิดหน่อยครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ อันนี้ก็คือคิดง่ายๆ คือแบบตัดสูตรไปแบบอ่าร้อยเจ็ดสิบก็คือสิบเจ็ดบาท สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงโปโลนารุวะแล้วครับ เป็นเวลาประมาณเที่ยงครับ เดินทางจาก เอ่อโคลัมโบใช่ไหม ตอนออกจากโคลัมโบแปดโมง มาถึงโปโลนารุวะประมาณเที่ยงกว่าๆครับ
ใช่
ใช่ครับ อ่า มาถึงแรกเราก็คือเราไปซื้อตั๋วก่อนตั๋ว ราคา สามสิบ ดอลลาร์ครับ ตั๋วเนี้ยเข้าเอ่อพิพิธภัณฑ์ได้ แล้วเราก็ไปดูมาแล้ว ก็ของเยอะดีครับ ตอนนั้นรีบเข้าไปหน่อยเลย ไม่ได้พูดเปิด ก็เลยพูดเปิดตอนนี้ เดี๋ยวจะตัดภาพไปในพิพิธภัณฑ์ ก็ พิพิธภัณฑ์ก็ดูจบแล้วก็รู้สึกว่าได้รู้จักเมืองโปโลนารุวะมากขึ้นครับ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไง นะครับ มีทั้งพุทธและฮินดูผสมรวมกัน เสร็จจากพิพิธภัณฑ์มาแล้วครับ ตอนนี้เอ่อมาที่ โบราณสถานของจริง ที่แรกที่มาก็คือเป็นเอ่อพระราชวังของ อ่ากษัตริย์องค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปหาชื่อกษัตริย์ เอ่อพระราชวังของ พระราชาที่ชื่อว่าพระรักคามบาหุนะครับ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ผิด เป็นพระราชวังของกษัตริย์อ่า
พาราคามะบาหุค่ะอืม
ปะ อ่าครับ นี่ก็ต้องต้องเตรียมกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวพูดไม่ถูก
<laughs>
ก็คือแต่เป็นกษัตริย์ที่สำคัญมากของประวัติศาสตร์ศรีศรีลังกานะครับ เมืองโปโลนารุวะเป็นเมืองหลวงอันที่สองในประวัติศาสตร์ของศรีลังกาครับ เมืองหลวงแรกก็คืออนุราธปุระครับ ซึ่งโดนกองทัพโจละโจมตีจน ไม่สามารถอยู่ได้นะครับ แล้วเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเมืองโปโลนารุวะก็คือเป็นเมืองหลวงของกองทัพโจละที่มาจากอินเดียใต้ที่เป็นฮินดูครับ ทำให้เริ่มแรกเนี่ยก็คือจะมี อิทธิพลอิทธิพลของฮินดูจนจนกระทั่ง กษัตริย์ ศรีลังกาครับ ตีเมืองโปโลนาโปโลนารุวะกลับมาได้เป็นของชาวสิงหลหรือชาวศรีลังกา ก็เลย สถาปนาอันนี้เป็นเมืองหลวงอันดับที่สองครับ แล้วก็ฟื้นฟูศาสนาพุทธครับทำให้เมืองนี้จะเห็น อ่าทั้ง อิทธิพลของศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาฮินดูตั้งแต่เริ่มต้นจากเอ่อกองทัพโจระจากอินเดียใต้นะครับ โปโลนารุวะอันเนี้ยครับก็คือเป็นหนึ่งในยูเนสโกที่ศรีลังกามีนะครับ ซึ่งทริปเนี้ยวางแผนว่าจะไปให้ครบยูเนสโกเชิงวัฒนธรรมทั้งหมดเลย อ่าก็เลยจะค่อนข้างจะแบบแน่นนิดหน่อย แต่ก็หวังว่าจะได้ไปไปให้ครบแล้วก็อ่า ได้ดูอย่างที่อ่าอยากดูนะครับ เอ่ออาณาจักรโปโลนารุวะนะครับ สุดท้ายก็ล่มสลายด้วยเอ่อกองทัพจากเมืองกาลิงคะครับ ก็คือเป็นเอ่อกองทัพที่ เอ่อมาจากพื้นที่ที่แถวรัฐโอดิสาครับที่เราเพิ่งไปมา ในเมื่อเดือนมิถุนายน เลยตอนตอนอ่านก็รู้สึกโหมันแบบ it's all connected มากๆ แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือก่อนหน้าที่เกาะศรีลังกาจะโดนเอ่อ เอ่อกลุ่มคนจากกาลิงคะบุกนะครับ ก็เคยเจอกองทัพจาก เอ่อ เมืองนครครับนครศรีธรรมราชได้เข้ามาบุกอยู่อยู่ตรงภาคเหนือของเอ่อเกาะศรีลังกาด้วยเช่นกัน ก็คือแบบว่าสมัยก่อนนี่คือแบบว่าแถวนี้คือเชื่อมโยงกัน อ่า globalization มากครับ ตอนนี้เสร็จจากที่โปโลนารุวะแล้วครับ เป็นทัวร์ชะโงกที่ เอ่อเร่งรีบแล้วก็เหนื่อยมากเลยครับ สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมง
เออใช่ก็ถือว่าไปดูเท่าที่ตั้งใจอยากจะดูได้แล้วครบแล้วครับ ต่อไปก็คือจะไปแคนดี้ครับ เพราะว่า อ่าที่ต้องรีบไปแคนดี้เพราะว่าอ่าเย็นนี้จะมีงาน อ่าแห่พระเขี้ยวแก้วครับ ก็เลยต้องรีบไปดูกันครับบอกให้ไปก่อนถึงห้าโมงครับ แต่ตอนนี้ก็เลยกำลังเดินทางไปแคนดี้ครับ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับ น่าจะถึงประมาณห้าโมงนิดๆหวังว่าจะไม่เป็นไรครับ หนึ่งวันพันเหตุการณ์
ใกล้มาก
มีขบวนต่ออีกอ่าอย่างเยอะเลยครับ ก็ออกไปไหนไม่ได้ต้องรอให้ขบวน หมดก่อนดังนั้นเราก็เก็บเมืองยูเนสโกไปแล้วสี่ที่ครับ เหลืออีกสองที่ครับ